สวัสดีค่ะพวกเราสมาชิก โครงงานการงานอาชีพเรื่องการศึกษาผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสจากข่าค่ะ วัสดุอุปกรณ์เราจะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ข่า สอง เนื้อปลานิล สาม อกไก่ สี่ เกลือ ห้า น้ำตาล หก กระเทียม เจ็ด รากผักชี แปด น้ำมันรำข้าวค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน เครื่องปั่น เครื่องชั่งดิจิตอล
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นข่าให้เป็นชิ้นบางๆนะครับ พอหั่นข่าเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนำข่ามาเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นกระเทียมแล้วนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ พออบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำกระเทียมและข่าที่หั่นไว้มาปั่น ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเนื้อปลามาแล่หนังออก และหั่นเนื้อปลาให้เป็นชิ้นบางๆ พอหั่นเป็นชิ้นบางๆเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยครับ พอนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะเห็นว่าเนื้อปลามีสีเหลืองกรอบ แล้วนำมาเทใส่เครื่องปั่น
ทรงแรงยัง
นำมาบดด้วยเครื่องปั่นให้ละเอียด
ทรงยัง ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเลาะส่วนที่เป็นมันออกครับ และหั่นเนื้อไก่ให้เป็นชิ้นบางๆนะครับ
นำเนื้อไก่ออกจากหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วนำมาบดด้วยเครื่องปั่นให้ละเอียดค่ะ แล้วเราจะนำกระเทียมมาเทใส่สองช้อนโต๊ะ นำกระเทียมมาเทใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ข่าลงไปสามร้อยกรัม รากผักชีสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราจะนำเกลือมาเทใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราจะเทน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นำมาบดด้วยเครื่องปั่นให้ละเอียด ปั่นเสร็จแล้วนำมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วนำผงมาร่อนค่ะ วิธีทำเครื่องปรุงรสจากข่าแบบก้อน เราจะใส่ข่า เนื้อไก่ กระเทียม รากผักชี เกลือ น้ำตาลค่ะ แล้วนำมาคนให้เข้ากัน
ง่าย สะดวกต่อการใช้งาน หอมกลิ่นข่า ดับกลิ่นคาวได้ดี สะดวกสบายประหยัดเวลา
ข่าข่าผงใส่ตำต้มผัดแกงทอดสะดวกสบายดีค่ะ
มากหลายค่ะ มีทั้งแบบแบบผงและแบบก้อน เอาเผ็ดๆเลยก็ได้จ้ะ
ผมพันหน่อไม้ครับ มุกมุกมุกมะพร้าวขนาดครับ พันหน่อไม้ครับ มุกมะพร้าวขนาดครับเออ พันหน่อไม้
เมนูที่หนูกินวันนี้นะคะคือต้มข่าไก่ค่ะ รสชาติอร่อยถูกปากและอีกอย่างคือหอมกลิ่นข่ามากๆเลยค่ะ
วันนี้กินต้มยำปลาค่ะ ได้กลิ่นเครื่องเทศค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ